สักวันมันคงเป็นแค่ฝัน
สนับสนุนโดย Mazda 2 ซีดาน
สุดปลายฝันสุดยอดคือใครให้โลกได้รู้
รองเท้ามอสโน
ทิ้งความกลัวไม่มัวผู้วงให้ต้องหวั่นไหว
AJ DVD Home Theater
แต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัวอัน
เชิญชมโชว์เลย
เริ่ม
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนตั้งมากมาย แต่หัวใจเหมือนกับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอ ให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบ เดิมมีผู้คนอยู่มากมายแต่ฉันนั้นได้เจอเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานแต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
มากเป็นไงพี่ต้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ พี่พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ นี่พี่ต้า ฉันเข้าใจ แต่ พี่ใช้อารมณ์แบบนี้มันไม่ได้พี่ต้องแยกแยะหน่อยสิ เฮ้ย
โอ้ยเรียกหมาหมาหมายังไม่กิน
แล้วต้องรับผิดชอบร่วมกันนะพี่ไม่ใช่เรื่องต้องมาหาคนผิดแล้วออฟกับจุนน่ะก็ไม่ใช่แพ้ที่ต้องรับบาปด้วย
โอ้ยเก่งเว้ย มันฟังรู้ได้ยังไงวะ
เฮ้ย พี่ทำแบบนี้ไม่ได้พี่มาพูดให้จบก่อน
เดี๋ยวเอ็ม ไอ้ต้าเป็นอู้อะไรอย่างครับเนี่ย
ว่าอะไร
เรื่องแรกอะนะ คือพี่ต้าเนี่ยใช้ฉันไปซื้อราดหน้าเส้นใหญ่ไม่ใส่เส้นไม่ใส่ผักไม่ใส่เต้าเจี้ยวไม่ใส่หมูไม่ใส่ทุกอย่างแล้วมันจะกินยังไงนะ
มันจะกินโรตีใส่ไข่หรือเปล่า
ไม่ใช่โรตีนะอันนั้นคือมันเครียด
เดี๋ยว นั่นเรื่องที่สองนะครับ
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ย พี่ต้า เขา ไล่แกสองคนออกจากวง
ไล่ออก
ถ้าไหนที่มันแปลว่าไล่
อ๋อ สถานการณ์คือไล่ออก ทั้งคู่คือเอาไข่ลูก เธอเรียไข่
ลงรักคน ลง พี่ต้าเต้นคนเดียวมันไหมอะพี่ โอ๊ย วงบ้าอะไรฮะเบสก็ไม่มีกีตาร์ก็ไม่มีมีแต่กลองกับน้ำร้องนำอย่างเงี้ยใครจะไปร้องได้
นั่นน่ะสิพี่ต้า ฉันว่าพี่ทำเกินไปนะคราวเนี้ย คือฉันเองเนี่ยก็ไม่พอใจเหมือนกันนะพี่ ไอออฟกับจุนผิดอะไรอ่ะพี่ ทวินไอออฟกับจุนทำใจได้หรือยังอ่ะ ช่วยไปตามกลับมาซ้อมหน่อย
โอ้จะไปตามที่ไหนอะครับเขากับใจหัวเขาไปไหนหรอ
เออเนี่ยต้า ไอ้สองคนนั้นฝากจดหมายมาให้เอง นั่นสอง
ชะเอม ช่วยมง ช่วยแปล จดหมาย ให้พี่ต้าหน่อย
ชีวิตมันต้องลำบากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเขาอ่านเถอะ แต่ก่อนนั่นซิปแหลมเสาแหลมมาเต้าแหลมใบข้าวซิปเหล้าเสาเหล้า
พอเลยพอโอ้ยให้เกียรติไปข้ามเถอะอย่าให้เกียรติภาษาเดี๋ยวปะโถเอ้ยงง
ผม
อย่าอ่านให้ฟังเอง
ได้
เมื่อก่อนนั้นน่ะผมเคยคิดว่าความสุขเดียวที่มี คือการเล่นดนตรี แต่วันนี้ ความสุขของผมไม่ใช่แค่นั้น แต่มันคือได้เล่นดนตรีไปกับเพื่อนรัก แม้ว่าวันนี้ มันจะจบลง แต่มันจะไม่จางหายไปจากความทรงจำ คือ Dream House Dream House คือชีวิตของผม ขอให้ทุกคนไปถึงสุดยอด
อ๋อ
ของมันวะ
พี่ต้าบอกว่าพี่ต้าเนี่ยจะไปทิ้งระเบิดก่อนสักทุ่นสองทุ่น
นี่มันไม่สำนึกเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วมันก็จะไปตามไอ้ออฟกับไอ้จุนกลับมาเป็นดีมเฮาเหมือนเดิม
แกนี่เก่งนะ ท่าที่มันทำไม่น่าจะใช่ที่แก
พร้อม3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2โอ๊ยโอ๊ย
โบ
โอ๊ย
เป็นไรเนี่ย
โอ๊ย
เจ็บปะ
เจ็บ แต่ไม่มากหรอก
สงสัยว่าข้อเท้าจะพลิกอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานวดให้นะโทษทีนะ
โอ๊ย
เอาเบาๆเบาๆค่อยๆมันต้องค่อยๆนวดนะฮะมันทำท่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะโอ้โห มาโอ้พ่อมาลุกแล้วอ่ะ
ไหนโบบอกพ่อว่าทำรายงานที่บ้านเพื่อนเนี่ยแล้วนี่อะไร
โอ้ยอันนี้ผู้ไงครับผู้การทำงานเขาร้อนตอนนั้นไอ้ร้อนจังเลยแล้วผู้พัดอย่างเงี้ย พัดเนี่ย คือโบเขาทำรายงานอยู่ฮะคือทำรายงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เชียร์ลีดเดอร์ไทยนะฮะรู้ว่าไอ้ผู้ทำไงเอาส้อมมาปักมาก่อนปักรูดเข้าไปรูดเข้าไปแต่นี่ไม่ใช่แล้วตอนนี้มัน
หลักฐานตำตา ยังจะช่วยกันแถไปถึงไหน
พ่อคะ พ่อฟังเหตุผลของโบก่อนนะคะ คือ
โบโกหกพ่อ โบทำในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าพ่อไม่ชอบ และยังคิดจะหาเหตุผลมาอธิบายพ่ออีกเหรอ กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ขอบใจนะ
ค่อยๆเดินนะกันนะ ไงตกลงออฟกับจุนไม่กลับมาจริงเหรอ
ทำไมจะไม่กลับล่ะครับ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไกล